เทคนิคการเทรดแนวต้านกับเพื่อนๆสำหรับการเทรดแนวต้านนะคะ ต้องบอกว่านะวิธีการที่นะคะการเทรดแนวต้านจะต้องรอจังหวะหาจุดเข้านะคะ เมื่อเรารู้ว่าโซนแนวต้านแล้ว เพราะว่าถ้าเราบอกว่ารู้ว่าแนวต้านแล้วเรายังไป follow buy follow buy ระวังจะได้ buy ต้านนะคะ ดังนั้นวันนี้สำหรับกราฟทองค่ะอยู่ area แนวต้าน week แล้วค่ะ ถึงแม้ว่ากราฟจะขึ้นไปขึ้นไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้ขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็หมดแรงนะคะ เพราะว่าราคาสูงหรือว่าราคาแพงคนส่วนใหญ่จะรอจังหวะขายนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่รู้เรื่องจังหวะการ sell แนวต้านให้รอก่อนนะคะ รอจนกว่ากราฟแสดงค่อยเข้าไป sell เพราะว่าถ้าเราไม่รอนะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะ ถ้าเราไปแบบเออ buy ตามก็ระวังจะได้ buy ดอยนะคะ หรือว่าถ้าเราเข้า sell เลยก็ต้องนะคะ ระวังด้วยเพราะว่าบางทียังไม่หมดแรง buy อาจจะลากขึ้นต่อนะคะ ดังนั้นนะคะ รู้ว่าแนวต้านรอจังหวะเข้า sell อ่านกราฟก่อนค่อยเข้า จะได้กำไรงามๆนะคะ นี่คือ trick การเทรดแนวต้านค่ะ และนี่คือนะคะ เราทั้งสองคนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคนบรรยากาศจะให้ดูคือตอนนี้คือ หนาวไหมคะ หนาวมากนะทุกคนหนาวมากนะคะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องการเทรดนะคะ อยากเรียนรู้การเทรดนะคะ อยากรู้เทคนิคการทำกำไร สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ดนะคะ และตอนนี้ค่ะเราเอาบรรยากาศนะคะ การท่องเที่ยวสวิตมาฝากทุกคนค่ะทุกคนมันหนาวมาก เย็นมากตอนนี้ขณะที่ถ่ายนะมือแข็งแล้วค่ะทุกคน โอเค คลิปนี้ให้ไปเท่านี้นะคะสำหรับเทคนิคการเทรดแนวต้านจ้า